เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทดสอบกันนะครับ ผมจะตีด้วยวิธีปกติของผมนะครับ และเทียบกับวิธีการตีของ Brooks Koepka นะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับณตำแหน่ง P2 ของ Koepka นะครับ จะให้แนวไม้นะครับ หรือว่าแนวของหน้าไม้เนี่ยขนานไปกับแนวกระดูกสันหลังนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าไม้ที่คว่ำในลักษณะนี้เนี่ยก็สัมพันธ์กับ Dynamic Loft นะครับ หรือว่า Loft อาจจะต่ำกว่าปกติ ถ้าหงายแบบนี้ก็คือ add loft นะครับหงายหรือว่าค่อนไปทางหน้าไม้เปิดด้วยนะครับ นี่คือตำแหน่ง P2 ขึ้นมา P3 ตูด grip นะครับจะชี้ลงมานะครับจะไม่ได้ flat หรือว่า upright มากเกินไป ขึ้นไป P4 ครับตำแหน่งนี้ผมจะให้แขนของผมเนี่ยชันกว่าปกตินะครับ โดยปกตินั้นเนี่ยสวิงของผมจะอยู่ในลักษณะที่พอดีกับแนวไหล่นะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบ Koepka เนี่ยก็จะเห็นว่ามือเนี่ยสูงขึ้นมา และ downswing ครับ โดยปกติของผมจะเป็นการ turn ตัว แต่ของ Koepka จะเป็นการกดและถีบตัวขึ้น เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันว่าจะมี Data อะไรที่ต่างกันไปบ้างครับ เริ่มจากวิธีปกติของผมก่อนนะครับ จะไม่ได้พยายามคว่ำหน้าไม้มากนัก จะอยู่ในลักษณะที่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็เป็นการ turn ตัวเข้าไปครับ โดยสิ่งที่เราเห็นกันนะครับก็คือระยะของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 168 หลานะครับแล้วก็มีมุมเหินนะครับหรือว่ามี launch angle เนี่ยอยู่ที่ 18.8 องศา เดี๋ยวเราจะลองกันว่าถ้าวิธีแบบ Brooks Koepka เนี่ยที่มีการคว่ำหน้าไม้มากขึ้นนะตำแหน่ง P2 P3 ตั้งขึ้นมา P4 เห็นไหล่ขวานะครับเรียกได้ว่าชันกว่าของผมเนี่ยและ downswing มีการถีบเนี่ย Data ในเรื่องของ launch angle หรือว่ามุมที่ลูกไปนะครับและระยะจะต่างกันไหมครับ หลังจากที่ได้ตีวิธีของ Brooks Koepka นะครับ สิ่งที่ได้ชัดเจนเลยก็คือของ Ball Flight ที่ต่ำลงนะครับ จาก Launch Angle ในตอนแรกเนี่ยจะเป็น 18.8 ตอนนี้เนี่ย Ball Flight ของผมนะครับและ Launch Angle เนี่ยเหลือ 16.2 องศา เพราะฉะนั้นผมจะได้ลูกกอล์ฟที่เหมือนจะสู้ลมมากขึ้นนะครับ หรือว่าได้บอลที่ฉีดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ระยะก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับ จากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 168 หลา ตอนนี้เป็น 191 หลา เชื่อได้ว่าสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับที่มีปัญหาการตีโด่งเกินไปเนี่ย วิธีของ Brooks Koepka ที่เราได้แนะนำกันไปในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ P2 หน้าไม้คว่ำ P3 ไม้ตั้งขึ้นมา P4 แขนชันขึ้นไปอีก รวมไปถึง downswing ด้วยการกดและถีบตัวขึ้นเนี่ย จะทำให้ท่านได้ flight บอลที่ต่ำลงอย่างที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนครับ
สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของวงสวิงต้องการคำปรึกษาหรือคำแนะนำสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์รวมบริการด้านกีฬากอล์ฟแบบครบวงจรสำหรับผู้ชื่นชอบกีฬากอล์ฟทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ระดับ Beginner ไปจนถึงระดับ Advanced สำหรับช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram The Golf Town BKK หรือที่ Line @The Golf Town BKK ครับ
และในครั้งถัดไปนะครับจะเป็นสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกคนไหนนะครับร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลกในรายการ Swing Factor ครับ